เส้นทางในชีวิตของผมก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายกว่าจะมาเป็นผมในทุกวันนี้ และเวลาที่ผมล้ม ผมก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ใช้ชีวิตให้มันสุดขั้วแล้วก็ปลุกคุณค่าในตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปลุกคุณค่าในตัวเองหรือว่าการให้กำลังใจตัวเองครับคนที่ทำได้คือตัวของตัวคุณเองไม่มีใครทำแทนคุณได้ครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตระหนักก่อนครับว่าชีวิตของคุณมันเกิดอะไรขึ้นชีวิตของคุณต้องการอะไรชีวิตของคุณขาดอะไรและคุณจะไปอย่างที่หมายได้อย่างไรมันจะมีวิธีการของแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละขั้นตอนไปจนถึงปลายทางที่คุณต้องการแค่นี้ครับ เวลาท้อหรือหมดกำลังใจครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีก่อนก็คือสติครับ คุณจะต้องมีสติก่อนรับรู้ก่อนและตระหนักก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือปัญหาประเภทไหนและเราจะแก้ปัญหานั้นๆได้อย่างไร ผมไม่เคยเห็นว่ายาเสพติดจะทำให้ใครแก้ปัญหาได้ หรือว่าจะทำให้ใครได้ดีแต่สุดท้ายมันเป็นทางล่อลวงมากกว่า ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันง่ายจังเลยที่เราจะเจอทางออกแต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นทางออกนั้นมันกลับเป็นหลุมดำที่ทำให้เราลุ่มหลงไปสู่ด้านมืดสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรแย่ๆกับชีวิต จริงๆแล้วยาเสพติดไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนครับเพราะว่าผมรู้สึกว่านี่มันเป็นปัญหาระดับชาติที่มันไม่เคยให้ทางออกใดๆเลย กับเยาวชนของไทยและนี่น่าจะเป็นปัญหาที่เราจะต้องเริ่มแก้ตั้งแต่ต้นตอนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับพวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกัน